อ้าว <laughs> ขอโทษครับสายไปหน่อยครับผม วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 11 มิถุนาครับ <laughs> ไม่ได้ลืมนะฮะพอดีติดธุระอยู่ข้างล่าง วันศุกร์ที่ 11 มิถุนายนก็ ขอบคุณพระเจ้าครับ เมื่อวานผมมีช่วงเวลาที่ดีมากกับนักเรียนในโรงเรียนพระคัมภีร์ ในชั้นเรียนพระธรรมกิจการ ใช่ไหมครับแล้วก็ได้มีโอกาสสามัคคีธรรมกับพวกเขา ได้มีโอกาสได้แบ่งปันได้ฟังความคิดของพวกเขาแล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเวลาที่เราสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน ขอบคุณพระเจ้า ก็เราอยู่ในพระธรรม1โครินธ์ครับขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับ1โครินธ์บทที่1ข้อที่9ครับ1โครินธ์บทที่1ข้อที่9บอกว่า พระเจ้าเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อ พระองค์ทรงเรียกเราให้สามัคคีธรรมกับพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา อันนี้คือสิ่งที่ผม ได้รับในเช้าวันนี้แล้วผมก็คิดถึงมันตั้งแต่เมื่อคืน พระเจ้าสัตย์ซื่อ พระองค์ทรงเรียกเราให้มีความสัมพันธ์สนิท หรือว่าให้สามัคคีธรรมกับพระบุตรของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าปรารถนาการสามัคคีธรรม พระองค์ทรงปรารถนาความสัมพันธ์สนิท ในตัวของพระองค์เองอ่ะ <laughs> คือด้วยตัวของพระองค์เองด้วยธรรมชาติของพระองค์พระองค์มีการสามัคคีธรรมที่สมบูรณ์แบบพระองค์มีความสัมพันธ์ที่สนิทแนบแน่นอย่างสมบูรณ์แบบในธรรมชาติของพระองค์ พระเจ้าพระบิดาสามัคคีธรรมกับพระเจ้าพระบุตร พระเจ้าพระบุตรสามัคคีธรรมและมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในตัวธรรมชาติของพระเจ้าในความเป็นพระเจ้ามีการสามัคคีธรรมและมีความสัมพันธ์ที่สนิทแนบแน่นอย่างสมบูรณ์แบบ แต่พระเจ้ามีพระคุณให้กับเรา พระองค์ ปรารถนาจะแบ่งปันสิ่งนั้นกับเรา พระองค์ปรารถนาให้เราได้มีส่วนร่วมในประสบการณ์ ในการสามัคคีธรรมกับพระองค์ ในการมีความสัมพันธ์ด้วยกันกับพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผมแล้วมันเป็นพระคุณที่มีค่าอย่างมากมันเหมือนโต๊ะหนึ่งที่พระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระบุตรพระเยซูคริสต์พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่งอยู่ด้วยกันทั้ง3คนและทั้ง3คนก็คุยกัน แล้วอยู่พระเจ้าก็ยกเก้าอี้ขึ้นมาอีกหนึ่งตัววางไว้และบอกว่า เจ้าเอก เข้ามานั่งด้วยกัน แล้วผมว่าพระเจ้าผมเนี่ยนะใช่เจ้ามานั่งด้วยกันมานั่งด้วยกันนั่งคุยกัน นั่งมีความสัมพันธ์กันพระเจ้าเรียกเราให้มีความสัมพันธ์กับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า การทรงเรียกของพระเจ้ามันเป็นการส่วนตัว เมื่อเวลาที่พระเจ้าเรียก พระเจ้าเรียกคุณเป็นการส่วนตัว และเป็นสิ่งที่มีค่า พระเจ้าเรียกเราเพื่อมีความสัมพันธ์กับพระองค์ มันมีค่าอย่างมาก ทำไมเหรอ พระเจ้าให้คุณค่ามัน พระเจ้าให้คุณค่าให้ความสำคัญ ของการสามัคคีธรรม และเราอยากจะเห็นคุณค่าร่วมกันกับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าสัตย์ซื่อพระองค์ทรงเรียกเราให้สามัคคีธรรมกับพระบุตรของพระองค์ การสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของการสามัคคีธรรมกับผู้คนรอบข้าง พระเจ้ากับเรา จากนั้นพระเจ้าเรากับผู้คน มันเป็นการส่วนตัวครับ มันเป็นการเรียกที่เป็นการส่วนตัวเพื่อสามัคคีธรรมกับพระองค์แต่ว่า มันง่ายมากนะ ผมเข้าใจแต่ว่ามันง่ายมากเลยที่ผู้เชื่ออย่างเราหรือคริสเตียนนั้นจะถูกรบกวนด้วยปัจจัยต่างๆ ที่อยู่รอบชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือว่าสถานการณ์ มันส่งผลต่อการตอบสนองต่อเสียงเรียก ที่พระเจ้าเรียกเรา คือคนนั้นอาจจะส่งผลกับเรา สถานการณ์นี้อาจจะส่งผลกับเราที่ทำให้เรานั้น ไม่ตอบสนองต่อเสียงเรียกที่พระเจ้าเรียกให้เราสามัคคีธรรม แต่ข้อพระคัมภีร์ขึ้นต้นว่าไง ข้อพระคัมภีร์บอกว่าแต่พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ ขอบคุณพระเจ้า ในขณะที่จิตใจและความคิดของเราถูกรบกวนจากผู้คนหรือสถานการณ์ทำให้ไม่สามารถตอบสนองต่อเสียงเรียกในขณะที่เราไม่สัตย์ซื่อ พระเจ้าสัตย์ซื่อ พระองค์ยังคงเรียกเรา พระองค์ยังคงเรียกคุณในวันนี้ พระองค์ยังคงเรียกเรา เรียกเราให้สามัคคีธรรมกับพระองค์อยู่เสมอ ในการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าจิตใจของเราจะได้รับการรักษา เพราะว่าใจของเราเต็มไปด้วยบาดแผล มันวางตำแหน่งผิด ผูกพันอยู่กับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องผูกพันอยู่กับโลกนี้กับผู้คนแล้วเราก็เจ็บปวดและเราก็ได้รับบาดแผล เมื่อเวลาที่เราสามัคคีธรรมกับพระเจ้าพระเจ้ารักษาจิตใจข้างในเรา พระเจ้าเรียกคุณครับในวันนี้ พระองค์ทรงเรียกเรา เรียกเราให้มาสามัคคีธรรมกับพระองค์และการสามัคคีธรรมมันไม่ใช่สิ่งที่ยากลำบากมันไม่ใช่กฎมันไม่ใช่แบบเหมือนบททดสอบชีวิตที่ยากมากไม่ใช่มันคือการพูดคุยกันกับพระเจ้า ให้รู้ไว้เสมอในการสามัคคีธรรมนั้นพระเจ้าเริ่มก่อนและพระองค์ปรารถนาที่จะฟังเรา พระองค์ปรารถนาที่จะนั่งฟังเรา ปรารถนาที่จะพูดคุยกับเรามันไม่ใช่สิ่งที่ยากลำบากมันคือสื่อการสื่อสารมันคือการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า มันเหมือนนักดำน้ำ คริสเตียนเหมือนนักดำน้ำสำหรับผมนะผมคิดถึงภาพนี้เหมือนผมเป็นนักดำน้ำลึก ที่ดำลงไปในทะเลลึกๆแล้วจำเป็นจะต้องมีถังออกซิเจน การสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเป็นเหมือนกับถังออกซิเจน ที่ช่วยชีวิตเราเพราะว่าเราดำน้ำไปเรื่อยๆใช่ไหมออกซิเจนมันก็หมดเราเดินไปในโลกนี้ไปเรื่อยๆ <laughs> มันก็หมด ออกซิเจนมันก็หมดสิ่งที่ช่วยชีวิตเรามันก็หมดไปดังนั้น พอเราหมดแรงเราไม่มีออกซิเจนเราก็ดำต่อไปไม่เรื่อยไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นพระเจ้าสัตย์ซื่อพระองค์ทรงรู้ พระองค์ทรงรู้ถึงความอ่อนแอของเราพระองค์จึงบอกเอ๊ะ เข้ามารับ เข้ามารับ เข้ามาก็แค่เข้ามาสามัคคีธรรมกับพระเจ้าพระเจ้าสัตย์ซื่อพระองค์ทรงเรียกเราเพื่อมาเติมออกซิเจน พระองค์ทรงเรียกเรามาเติมออกซิเจนเฮ้ยดำน้ำลึกไปแล้วเดินไปไกลแล้วเดี๋ยวหมดแรงนะกลับมารับออกซิเจนกลับมารับพลังกลับมารับชีวิต เพื่อที่จะเดินต่อได้ คริสเตียนจำเป็นจะต้องมีการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า การสามัคคีธรรมให้กำลังมันให้ชีวิตมันให้สติปัญญากับเราให้การรักษาแก่เรา ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าสัตย์ซื่อพระองค์ทรงเรียกเราให้สามัคคีธรรมกับพระบุตรของพระองค์และพระเจ้าเรียกคุณในวันนี้ เพื่อมีความสัมพันธ์กับพระองค์ ให้เราตอบสนองต่อเสียงเรียกของพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้ารักคุณครับ เอเมนขอบคุณครับ